ลับเฉพาะตัวนี้สายทหารแอดNANให้มาเลขนี้นะ สิบหก มิถุนายน หกห้า
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกท่านมาอีกแล้วนะคะ ตัวเลขเริ่มปล่อยมาเรื่อยๆแล้วในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งเมาเลขกันนะ พอใกล้วันจากสีเอาตัวใดสีผมเริ่มเปลี่ยนสีหัวซ่านนะคะ งงกับตัวเลขนั่นเองนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วช่วงท้ายๆเราจะขมวดปมตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะคะแอดมินก็จะคุยเล่นไปด้วยอ่านตัวเลขไปด้วยจะได้ไม่เครียดกันนะคะ เพราะถ้าดูแต่ตัวเลขอย่างเดียวก็อาจจะเมาเลขได้นะนะคะ คิดให้น้อยสนุกให้มากและกรี๊ดให้เยอะๆเวลาสอบผ่านนั่นเองนะคะ เลขแต่ละที่มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะ โปรดเล่นอย่างมีสติแล้วเราจะมีสตังค์นะคะ มาเริ่มกันจากเลขลับเฉพาะสายทหารนะสำหรับงวดที่ผ่านมาเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงนะคะแอดมินก็เซฟภาพไว้อยู่แต่ไม่ได้นำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนรับเฉพาะสายทหารให้มาสามตัวเน้นๆเลยหกเก้าหนึ่งนะคะทุกคนสายด่วนเขาก็ให้หกเก้าหนึ่งเช่นเดียวกันบรรทัดล่างนั่นเองปรากฏว่าเข้าสามตัวอยู่แต่ว่าไม่ใช่สามตัวตรงๆนั่นเองให้หกเก้าหนึ่งมาก็ถือว่าเข้าสามตัวสำหรับงวดที่แล้วนะคะและสำหรับงวดใหม่นะคะรับเฉพาะสายทหารก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงวดนี้สิบหกมิถุนายนนะคะสามตัวมีด้วยการสองหางเหมือนเดิมเลยนะคะจะมีเลขสามเก้าห้าและสามเก้าเจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับสองตัวก็จะมีเลขเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าและเก้าเจ็ดนั่นเองนะคะสำหรับเลขลงล่างของเขามีด้วยการสี่หางนั่นก็คือห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ดและห้าแปดนั่นเองนะสายด่วนจะมีสามห้าเก้า ห้าเก้าเจ็ดเก้าและห้าหนึ่งนั่นเองนะสังเกตเลยนะคะสำหรับรับเฉพาะสายทหารก็ให้เลขเก้าสองมาซึ่งมาตรงกันเลยนะคะกับเลขของเลขมหาเฮงนั่นเองสำหรับงวดนี้เลขมหาเฮงก็ให้สองเก้ามาชนกันเลยกับเลขลับเฉพาะสายทหารนั่นเองและเก้าสองนี้ยังตรงกันเลยกับเลขของแอดดุยพรันนะคะทุกคนสำหรับหางนี้ก็ถือว่าตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันอ่ามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งก็มีเลขห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปดนี้ตรงกันเลยกับเลขทูปจากหนังสือเรียงเบอร์เลขทูปจากหนังสือเรียงเบอร์ก็ให้ห้าสามเจ็ด แปดห้าเจ็ดมาก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขลับเฉพาะสายทหารใบนี้นะคะทุกคนถือว่าใบแดงนี้ตรงกันหลายเรื่องราวแล้วก็ตรงกันหลายเจ้าด้วยอ่ามาลุ้นกันว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของหลวงตาแดงนะทุกคนสำหรับเลขหลวงตาแดงงวดที่ผ่านมาหนึ่งมิถุนายนแอดมินก็ได้นำมาฝากเช่นเดียวกันสำหรับใบนี้นะคะให้เก้าหกมานะคะเลขออกเก้าหกถือว่าเข้าตรงๆเลยสำหรับเลขหลวงตาแดงงวดที่ผ่านมานะคะ และสำหรับงวดใหม่เขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นั่นเอง สิบหก มิถุนายนเลขหลวงตาแดงให้มาสามตัวหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข สองเก้าห้า นะคะสำหรับสองตัวก็จะมี สองเก้า สองห้า และ เก้าห้า นั่นเองนะรวมไปถึงให้เพิ่มเติมก็คือ หนึ่งเจ็ด นั่นเองเขาบอกว่าขอให้เลขหลวงตาเข้าอีกหลวงตามั่นใจเหมือนเดิมนะคะขอให้บุญนำพาสมาชิกโชคดีอ่ะก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมเพราะว่างวดที่แล้วนำมาฝากเขาก็ให้เก้าหกอยู่นะคะทุกคนก็ออกเก้าหกจริงๆอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ก็ถือว่ามีเลขสองเก้านี้ตรงกันกับหลายเจ้าด้วยนะคะและสำหรับใบนี้เป็นข้อมูลใหม่แต่เป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วดวงเศรษฐีให้ศูนย์สองลงล่างจริงๆสำหรับเลขศูนย์สองของดวงเศรษฐีนะคะสำหรับงวดหนึ่งมิถุนายนและสำหรับงวดใหม่ดวงเศรษฐีให้มาสิบหกมิถุนายนนะคะเด่นไปที่เลขเจ็ด สามหางจะมีเลขศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดนั่นเองอีกครั้งนะคะศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ดและเลขเก้าเจ็ดนั่นเองแน่นอนเลยเลขห้าเจ็ดนี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขทูปจากหนังสือเรียงเบอร์และเลขทูปจากหนังสือปฏิทินนั่นเองนะคะสองแท่งชนกันที่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับใบดวงเศรษฐีใบนี้อ่ามาลุ้นกันสำหรับห้าเจ็ดจะมาไหมสำหรับงวดนี้ก็ถือว่าอยู่ในใบที่แอดมินสรุปให้อยู่นะคะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของนุกตาทิพย์ให้มาสำหรับงวดนี้นะคะทุกคนเด่นไปที่เลขสองนั่นเองสิบหกมิถุนายนจะมีด้วยกันสี่หางนั่นก็คือเลขสองสอง สองสาม สองเจ็ดและสองแปดนั่นเองอีกครั้งนะคะสองสอง สองสาม สองเจ็ดและเลขสองแปดนั่นเองอ่ะมาลุ้นไปพร้อมๆกันสำหรับงวดนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดปัญญากันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้แอดปัญญาให้มานะคะสิบหกมิถุนายนนะคะมีด้วยการหกหางตามนี้เลยนะคะเน้นลงล่างก็จะมีหกสอง หกสี่ หกแปดนะคะเลขบนฟ้าของเขาจะมีแปดศูนย์ แปดสี่ และแปดเก้านั่นเองมีด้วยกันหกหางเลขของแอดปัญญาแต่ว่ายังไม่ใช่ชุดเน้นชุดตัดของเขานั่นเองแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากเพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้นะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอดประกอบให้มางวดนี้สิบหกมิถุนายนนะคะสามตัวหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลขแปดห้าเก้านะคะอีกครั้งแปดห้าเก้า สองตัวจะมีแปดห้า ห้าเก้าและแปดเก้านั่นเองซึ่งก็มีแปดห้านี้ตรงกันเลยกับเลขทูปจากหนังสือเรียงเบอร์ด้วยนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันว่าเลขไหนจะเข้าสำหรับงวดนี้นะคะและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้นะคะเป็นเลขจากแอดกฤษดาวิ่งหาความสำเร็จนั่นเองให้มางวดนี้สิบหกมิถุนายนนะคะเลขบนฟ้าสามหางของเขาก็จะมีศูนย์ศูนย์สี่ สี่ สี่ศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ นะคะสองตัวเน้นๆหางเดียวนั่นก็คือเลขศูนย์สี่นะคะฟาดศูนย์สี่สรุปลงล่างก็จะมีหนึ่งสอง สามสอง หนึ่งหกนั่นเองสำหรับเลขของแอดกฤษดางวดนี้สิบหกมิถุนายนอ่ะมาลุ้นกันว่าศูนย์สี่จะมาไหมเป็นเลขตัวเดียวที่ยังไม่มาอ่ะขออภัยค่ะยังมีศูนย์ศูนย์ด้วยนะสรุปศูนย์ศูนย์และศูนย์สี่นะที่ยังไม่มาสำหรับเลขศูนย์นะคะมาดูกันที่ชุดตัวเลขของอาจารย์สมาร์ทนั่นเองนะคะรูปแบบใหม่ให้มางวดนี้สิบหกมิถุนายนนะคะทุกคนบนฟ้าจะมีด้วยกันสามหางนั่นก็คือเลขห้าสอง ห้าสามและห้าเจ็ดนั่นเองนะคะห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดส่วนลงล่างสองหางเน้นๆจะมีเลขแปดหนึ่งกับเลขแปดสามนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเลขห้าสาม ห้าเจ็ดของอาจารย์สมาร์ทนี้ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขธูปจากหนังสือเรียงเบอร์ห้าสามเจ็ดนะคะทุกคนห้าสามห้าเจ็ดตรงกันเลยนะคะกับเลขของแอสมาร์ทนั่นเองงวดนี้อ่ามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะเป็นเลขใบเขียวสองตัวบนฟ้าตรงๆให้มาสิบหกมิถุนายนนะคะมีด้วยกันสี่หางเหมือนเดิมเลยจะมีเลขหนึ่งสาม หนึ่งห้า สองสามและเลขสองห้านั่นเองนะคะหนึ่งสาม หนึ่งห้า สองสามและสองห้าอ่ามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงงวดที่แล้วก็หลุดเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเลขใบเขียวสองตัวบนตรงๆนะคะแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากใช้ในการเทียบชนกันกับเจ้าอื่นๆนั่นเองนะคะทีนี้มาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดนานสามตัวแอดนานงวดที่แล้วให้หกหนึ่งเก้าก็ถือว่าเข้าสามตัวนะคะแต่ไม่ใช่สามตัวตรงๆนั่นเองแล้วก็ไม่ใช่ตัวเน้นของแอดนานซึ่งแอดมินก็ได้นำมาฝากเช่นเดียวกันสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอดนานนะคะและสำหรับงวดใหม่นะคะสิบหกมิถุนายนสำหรับงวดนี้ก็จะให้หลายหางเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะงวดก่อนสิบแปดชุดงวดนี้มีด้วยกันยี่สิบเอ็ดชุดแถมยังไม่ได้เน้นมาให้ด้วยนะคะปกติก็จะมีตัวเน้นสีแดงมาให้แอดมินขออนุญาตไม่อ่านในส่วนของสามตัวตรงๆนะคะทุกคนเนื่องจากว่าอ่านหมดนี่ก็คงจะเหนื่อยแน่ๆเลยนะคะสำหรับสองตัวของเขาจะมีด้วยกันห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์แปดนะคะอีกครั้งนะคะห้าสาม ห้าแปด ศูนย์สามและศูนย์แปดนะคะถือว่าห้าสามกับห้าแปดนี้ตรงกันเลยกับเลขทูปจากหนังสือเรียงเบอร์นะคะทุกคนส่วนเลขรองนะคะของแอดนานก็ให้มาเช่นเดียวกันก็จะมีห้าศูนย์ เก้าศูนย์และเก้าแปดนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเข้าสามตัวเหมือนงวดที่แล้วไหมเลขจากแอดนันลันลานะคะทุกคนอ่ะและสำหรับสองตัวของเขาเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสองตัวเป็นเลขเน้นลงล่างนั่นเองนะคะจะมีด้วยกันหลายหางอยู่นะคะทุกคนสี่สอง สี่เจ็ด แปดสอง แปดเจ็ด หกสองและหกเจ็ดแต่ว่าแอดนันให้เน้นไปที่สองหางนี้นะคะก็คือเลขแปดสอง แปดเจ็ด อีกครั้งนะคะ แปดสอง กับ แปดเจ็ด นั่นเอง ซึ่ง แปดเจ็ด ก็ถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขทูบนั่นเอง เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะคะ ส่วนเลข แปดสอง ตัวเน้นนะคะ เน้นลงล่างของแอดนันนี้ แปดสอง มาตรงกันเลยกับเลขของแอดแพนแพนพารวย แอดแพนแพนพารวยก็ให้เน้นๆนะคะ สองตัวลงล่างตรงๆ ก็คือ แปดสอง กับ สองแปด นั่นเองนะคะ แปดสอง และ สองแปด แต่ว่าแอดแพนแพนพารวยก็ให้กัน แปดสาม และ สามแปด มาด้วยสำหรับงวดนี้นะคะ อ่ามาลุ้นกันนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้เฮงๆรวยๆสอบผ่านทุกท่าน โชคดีจงเป็นของพวกเรานะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮงเฮงมันหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.